สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 วันนี้เรามาเรียนในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นเรื่องสมบัติของของเหลว ของเหลวนะครับก็จะเป็นสิ่งที่พบในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ยกตัวอย่างคือน้ำเราต้องกินต้องใช้อยู่ทุกวันนะครับ สมบัติของของเหลวก็จะมีมวล ต้องการที่อยู่ สามารถสัมผัสได้ มีรูปร่างเปลี่ยนแปลงตามภาชนะที่บรรจุครับ ถ้าเรานำไปใส่ในภาชนะแบบไหน ของเหลวก็จะมีรูปร่างตามภาชนะที่เราบรรจุนะครับ ทีนี้เราก็มาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ 45 กันนะครับ เป็นเรื่องของของเหลว ของเหลวมีสมบัติอะไรบ้าง ให้นักเรียนเอาสมบัติของของเหลวที่ครูได้สอนไปก่อนหน้านี้เอามาเขียนตอบในหน้า 45 นะครับ หรือนักเรียนจะไปศึกษาในอินเทอร์เน็ต หรือหนังสือเรียนเพิ่มเติมก็ได้ครับ ของเหลวในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมพู สบู่เหลว นม น้ำผลไม้ หรือว่าน้ำดื่มนะครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมในหน้า 46 ต่อครับ เป็นกิจกรรมที่ 2.1 ของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ นักเรียนเขียนจุดประสงค์ลงในแบบฝึกหัดของเราเลยครับ สังเกตและอธิบายมวลของของเหลว สังเกตและอธิบายมวลของของเหลว และแล้วนะครับ เราเขียนจุดประสงค์เสร็จแล้ว สื่ออุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีหนังสือเรียนวิทยาศาสตร์ป.4 ในเล่ม 2 นะครับ และก็แบบฝึกหัดก็คือแบบฝึกหัดของเราที่ต้องบันทึกผล และก็จะมี QR code เด็กๆนำมือถือมาสแกน QR code นี้นะครับ เพื่อที่จะมาดูคลิปวิดีโอการทดลอง เพื่อจะให้เราเข้าใจในการทำแบบฝึกหัดได้ง่ายขึ้น อันนี้คือจากวิดีโอที่ครูให้เราสแกน QR code ดูนะครับ เขาได้ทำการทดลองหามวลของของเหลว โดยใช้บีเกอร์เปล่านะครับ เอามาชั่งในตาชั่ง แล้วก็ดูว่าบีเกอร์ธรรมดาที่ยังไม่ได้ใส่น้ำมีมวลเท่าไหร่ แล้วก็เขียนมวลของบีเกอร์ลงในหน้าบันทึกผลการทดลองครับ ทีนี้จากนั้นก็เอาน้ำใส่ลงไปในบีเกอร์ครับ พบว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น 92.0 กรัม จากเดิมบีเกอร์มีน้ำหนักแค่ 46.9 กรัม แสดงว่าน้ำเพิ่มมา 45.1 กรัมครับ ทีนี้นะครับให้นักเรียนบันทึกผลมวลของบีเกอร์และมวลของบีเกอร์ผสมน้ำในตารางบันทึกผลได้เลยครับ นักเรียนบันทึกมวลของแก้วหรือยังครับ และมวลของแก้วกับน้ำคือเท่าไหร่ครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำอย่างเดียวมีมวลเท่าใด แล้วก็เอามวลของน้ำกับแก้วรวมกันมาลบกับมวลของแก้ว แล้วก็จะรู้มวลของน้ำที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเขียนผลด้วยนะครับ ผลอันนี้จากการทดลองที่เราดูคือ มวลของแก้วหลังเติมน้ำจะมากกว่ามวลของแก้วก่อนเติมน้ำครับ เพราะว่าน้ำมันก็มีมวลทำให้แก้วกับน้ำรวมกันมีมวลมากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการเรียนไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับเด็กๆ